อ่ะ อ่ะจ่าหงำนะครับมื้อนี้เฮ็ดอิหยัง เมนูอิหยังครับมื้อนี้
ลาบปลากระป๋อง
ลาบปลากระป๋อง มันเป็นทรงแนวไหน
มาส่งคือจังลาบมันตัว
เอา
ส่งคือจังก่อยกับบ่ได้ดิ
ใส่ปลากระป๋องลงในถ้วย จังไดต่อ
ใจเย็น โอ้ย อ่ามึงเออมันก็ยากเกินแล้วบ่ ก็เลยสิเปิดปลากระป๋องดูสิ มันก็ตื้ออยู่ดีวะ
เปิดยากปานนั้นบ่เดี๋ยวนี้ โอเค นะเครื่องปรุงเขามีหยังเนี่ย อันนี้คือหยัง
โกโก้
ข้าวคั่ว
บ่ได้ใส่บ่หยังได้ใส่ให้หอมเขาเอิ้นว่า ใส่ให้มันหอมข้าวคั่วแหน่จักหน่อย
เอาละ กูสิกินลาบหรือกูสิกินหยังบ่นี่
อืม กินหยังก็กิน
มีหยังอีกบาดนี้ พริกผงอยู่บ่ ปลาแดกอย่าใส่หลายเด้ใส่หลายเข้มเด้
ใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อยเขาว่าปลาแดก
อ่ามึงบ่
เอิ้นว่าเป็นเรื่องปกติ ใส่บ่ใส่บ่ถึงรสชาติ
น้ำปลา อิหยังอีกบาดนี้
อืม
ผงชูรสอยู่บ่
ผงชูรสอยู่ไสล่ะบัด
นั่นผงชูรสอยู่ข้างหลัง
รสห่อบักใหญ่หนึ่ง
แม่น ใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายเกินไปหัวโลน
ใส่
<laughs>
ใส่หลายเกินไปหัวโลนบัด
ใส่ส่ำใด โอ้ยห่ามึงเอ้ย
นี่ละ
ผงชูรสห่าหมดใส่เป็นช้อน
ตอนเดียวพอ อันนั้นอยู่ไสวะ
กูอยากกูหัวโลนอยู่นี่ดีงัวนี่
ใส่อยู่บ่
บ่ใส่ดอก
หืม
มึงใส่แล้วมึงรสชาติอิหยังขมๆบ่
มีผงอยู่ได้
ใส่หลายโพด
มีผงมันตัว
อืม
มีผงบ่มี
นี่ จะบอกว่าบ่มีทีละ
บ่มีอีหลี
บ่มีห่าหมองเว้นนี่
อืมมันบ่มี
เป็นถุงบักใหญ่นึงเว้นนี่
นะมันบ่มี นี่มานี่ เอามานี่
บ่มันมีอยู่พริกผง
นี่แหละ เออมันบ่มีมันบ่มี มันบ่มีเขาต้อง
บ่มีเฮ็ดจั่งใด
ตำแล้วจังหวะนี้
ตำหยัง
ตำบักพริกแห้งแหละ
เอานี่นี่คือวิธีการตำพริกแห้งนะครับนี่ ตำแนวนี้เลย ตำพริกแห้งนะครับ บ่ได้ถ่ายว่าพริกแห้งได้ถ่ายหน้าคน
โอ้ย ตายแล้ว แหลกแล้วมั้ง
เป็นจั่งใด เอาไว้ได้อยู่ใกล้เคียง โอเค โอ้สามนาทีเลยปะ ใส่หยังอีกอยู่บ่บัดนี้
บ่เป็นแนวใส่แล้วหมดอะ
เบิดแล้วใส่อยู่บ่ปลา
ตัวนั้นต้อง ตัวนั้นต้องเฮ็ดหยังวะ
เพิ่มรสชาติไง
ผัด โอ้คันผัดได้มันมันก็ว้าย
เอา
เอาอีกแล้ว
รสชาติ
ขี้ห้ายโอ้ยเอาไปผัดซะ
ผัดอิหยังผัดใส่กับอิหยัง ขึ้นยากเลยแนวกินเนี่ยได้บาทนี่บ่ผัดใส่อิหยัง
ผัดใส่อิหยังวะ ผัดใส่อิหยังมันจะสิแซ่บ
ใจเย็นๆงำถือมีดถือผ้าเลยบ่ได้ดิ เอาอันนี้คือหยังเนี่ย
อันนี้
เฮ็ดหยังบ่นี่
สับปลาแล้ว <laughs> ขอสับปลากันนะครับ
ใจตกพื้นเด้อ กินบ่ได้เนี่ย สับปลาแล้วมันสับมืออยู่ของเนี่ย อันนี้เป็นปลาทอดกรอบเรียบร้อยนะครับแล้วก็มาสับ เพื่อหยังล่อเบิ่งกันว่าจะเฮ็ดสูตรหยังจะเฮ็ดแบบอิหยัง ตอนนี้
โดนแต่ไปเก็บใบมะกรูดครับอันนั้น อันนั้นมาใส่แล้วนี่
บ่ต้องใส่
เอ้ย ใบมะกรูดกับอันขาดบ่ได้เดี๋ยวสิเดี๋ยวไปเก็บเองกันเด้อ
อ๋อ
ใบมะกรูดกับ ใบม่อนเดี๋ยวสิเก็บมาใส่
มึงสิต้มบ่เดี๋ยวนี้
นี่ทอดนี่ล่ะ ลวกใบม่อนใส่นี่อีหลีรสชาติแบบแบบแจ๋วเลยเขาเอิ้นว่า
รสชาติแบบแจ๋ว
อ่า คันมีใบซ่าแหน่จักหน่อยมันก็สิเข้าท่าอยู่เพราะว่า
ใบซ่าบ่มี
อืมเพราะว่าใบซ่าบ่ทันได้ปลูก
มีแต่ใบถ่อมเอาใส่อยู่
มีใบกระท่อม
รากของสร้างไส้มาใส่
ใบกระท่อม
<laughs>
ใบกระท่อมบ่คือดอก ป่าป่าอีเหี้ยอะไรเนี่ย หัวป่าบ่นี่
เอามือออกเลยปักดินี่
บ่ได้ฟักให้มันแหลกเด้
อันนี้คือสูตร ใส่ไข่ลงไปนำ มันเป็นสูตรอีหยังนี่ครับ
สูตรเด็ด
ปลา
เฮ้ย มีดก็เป็นตะเคาะแต่เนาะมีดมันก็ได้
เพราะอย่างเดียวใครยังเอา
ขออย่างเดียวก็จะเน่าอะ
อืม
จักหน่วยเลยนะ
คนให้มันเข้ากันนะครับ ไข่กับปลาแห้ง ทอดแซ่บๆผม ข้าง
อีกเจ้าของหน่วย ไข่อยู่
น้ำมันเดือดๆไว้เรียบร้อยนะครับ
เอาไข่สักสองหน่วยนะ พอดีเลย แม่นอยู่บ่ไข่มันก็เป็นแนวนี้วะ
เบิ่งดีๆเด้อมันเน่าบ่ เออบ่เน่าดอก
ว่าหันไข่แกะมันก็เป็นเละๆเละๆ
จังหวะนี้มาถึงเมนูยังครับเนี่ย ขั้นตอนยัง
เฮ้ยถอดไข่ใส่ป้าแห้งเท่านั้นตัวมีสำนันตัว
ใครจะไปหาเอา อืมหอมห่วยๆนะครับ โคตรโหดนะครับสูตรนี้บ่มีไผเฮ็ดนะครับ ใส่น้ำมันอีกบ่
บ่ พอแล้ว
ทอดไข่ใส่ปลาแห้งนะครับสูตรนี้โอ้ยรับรองความอร่อยนัวแน่นอน สูตรนี้บอกเลยง้ำบอกเลยว่าถ้าไม่อร่อยมีอย่างเดียวคือ
ให้หมา
ให้หมาแดก จังได้กระแสบนะครับ สูตรแบบนัวเลย ถ้านัวบ่เลยคือหยัง
มันบ่เลิกก็คือ
นัวตื่นบ่
มัน มันเลิกบ่พอเขาเอิ้นว่า
มันเลยบ่พอ
แม่น
บ่แม่นนัวตื่น
บ่แม่นนวลตื้น
อีหยังของมึง
เอ้าอหย่างของกูอีก เอาแหละโอ้ย สิถ่ายมึงไฟไฟไฟมันแห้งแห้งคนละแบบ
อืมผมทอดไข่
ต้องถ่ายทั้งหลัง เสียเห็นเป็นแผ่นได้นี่
อืม
ทอดไก่เหี้ยอะไรหน้าตาแบบนี้มันไม่ใช่ว่า
ทอดไข่ดาว <laughs> มาทอดไข่ใส่ปลาแห้งนะครับอ่ะล่อเบิงตอนสุกนะครับอ๋อ ขั้นตอนนี้นะครับ โอ้เริ่มน่ากินแล้วนะครับ อืมตอนนี้คือขั้นตอนกลางๆนะครับ สุกเริ่มได้ที่แล้วเดี๋ยวจะนอนกันเลยตักลงอ่าจังหวะนี้นะครับ เป็นยังไงครับจังหวะนี้ สุกเป็นที่เรียบร้อยวะ
สุกปฏิเรียบร้อย
โอ้ โอ้น่ากินครับ อันนี้คือรีดน้ำมันออกก่อนเนาะ น้ำมันมันลง ต่อจังหวะนิดนึง เมนูหยังก่อนงามตัวนี้
ทอดไข่ใส่ปลาแห้งว่าซั่น
ทอดไข่ใส่ปลาแห้งเนาะปรุงอย่างดีเนาะ
ปรุงอย่างดีเอา มุ้ยไผซ้ำไผดอกวะจังหวะนี้ ไผสิเฮ็ดเมนูใดออกมาก็ลองเบิ่ง
ปรุงแซ่บก็แซ่บปรุงบ่แซ่บ
อืมปรุงบ่แซ่บปรุงบ่แซ่บก็บ่แซ่บอะจังหวะนี้
ก็บ่แซ่บ อืม
โอ้ติดกระทะ
โอ้แต่ว่าแซ่บแน่นอนนะ คันมาลักษณะนี้แล้ว ทั้งสีสันน่ากิน ซีบลงเข้มบ่แม่นใส่เกลือเบิดเป็นถัง
คันว่าคันเป็นปลาแดกเหมือนเป็นไหว่าซั่นบ่
อืม เอาเริ่มส่งสิหิวข้าวแล้วล่ะบาดนี้เอา โอเคนะครับตัดไปตอนกินข้าวกันเลยนะครับอ่ะ มามาพอครับ
กระเบาอยากคนเดิม
เมนูข้าวแรกนะครับ อันนี้คือ ยำปลากระป๋องนะครับ แซ่บๆ นี่คือทอด
มาไปนั่งกันแม่
ไข่เจียวกับงัดข้างหลังข้างกลางเนี่ย ไข่เจียว ไข่เจียวกรอบปลาแห้ง น่าสนใจที่กันเมนูนี้ อืมโอเค แซ่บนะครับ อืม มาครับพี่น้องกินข้าวแลงนำกันเนาะครับ อันนี้เคฟนะครับ เคฟงำมันข้าวแซ่บบ่
บ่เลิก
มาเบิกมา มาครับพี่น้อง โอเคครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับกินข้าวก่อนครับผม